ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาบุกอาณาจักรยางรถยนต์เก่าครับ วันนี้ก็จะมาคัดขนาดสเปคยาง เพื่อจะให้เหมาะสมกับการทำงาน DIY ของอาตุกระถางยางรถยนต์ครับ ก็จะคัดยางที่ไซส์สามารถทำถังขยะในการดีไซน์ของอาตุกระถางยางรถยนต์ครับนี่ก็จะปีนขึ้นกองยาง <laughs> ก็จะคัดอย่างนี้เสมอครับ ก็จะปีนขึ้นไปครับ คัดตามสเปค คัดตามขนาด เพราะว่าเราทำงานส่ง ทางออนไลน์ด้วยครับ ยางและขนาดมันต้องได้ขนาดที่ไม่หนักไม่อะไรเกินไปครับทำให้ค่าขนส่งค่าอะไรมันต่างๆ มันก็จะแพง ไซส์ขนาดสิ่งที่ต้องการเราก็จะคัดสรรเป็นอย่างดีครับ ยางทุกเส้น เด้งดึงเด้งดึงครับ ก็จะค่อยๆคัดไปครับ เยอะครับยางครับนี่กองข้างหน้าครับอีกกองข้างหลังก็เป็นภูเขาเลย ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งครับที่เรา มาประจำครับมาคัดยางคัดอะไรเข้าร้านเราครับ โอ้โหล่วง ก็จะมุดหาครับมันอยู่ครับเขาขัดกันเยอะข้างล่างก็ยังเยอะครับ ยังขี้เกียจขนออก อันนี้เราก็จะค่อยๆดูข้างบนไปก่อนครับพอข้างบนหมดแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็ยังมีอีกกองหนึ่ง ก็นี่ก็จะเป็นการคัดของอาตุกระถางยางอยู่ครับคัดสเปคยางเราไป